เหมือนมากครับ เหมือนคนเล่นเป็น โจ๊กเกอร์เลยครับผมวาคินฟินิก เหมือนมากตัวนี้ โอเคครับผมก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมกับการรีวิวโมเดลนะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะมีโมเดลตัวนี้นะครับ งานผ้านะครับของ โจ๊กเกอร์นะครับผมของวาคินฟินิกนั่นเองนะครับผมแต่เป็นปีเก่าแล้วเป็นภาคแรกสวยมากตัวนี้ ส่วนในตัวนี้นะครับผมเขาจะเขียนชื่อว่าอาร์เธอร์เวนนะครับจริงๆแล้วก็ เป็น Easter egg ในหนังนะครับผมที่ว่าเวนนะครับจะเป็นพ่อเป็นนามสกุลของพ่อเขานั่นเองนะแต่จริงๆในหนังเขาจะเรียกว่าอาร์เธอร์เฟกนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นงานผ้านะครับของค่ายนะครับสตูดิโอ Patriot นะครับผมตัวนี้ก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีอันนี้จะเป็นงานเก็บ เก่าละ pre-order ไว้นานละอันนี้จะเป็นด้านหลัง ซึ่งงานเนี่ยจะสมจริงมากต้องยกนิ้วให้อย่างนี้เลยครับกล่องเล็กนะครับไม่ได้ใหญ่มาก ไฮไลท์นะครับผมไฮไลท์เนี่ยเขาจะอยู่ที่งาน เป็นผ้า นี่ครับ สวยมากครับตัวนี้ อันนี้คือผ้าจริงๆนะครับเนี่ย น่าจะถอดได้ด้วยนะเนี่ย ในนี้นะครับเขาจะมีหน้ากาก นะครับผมที่ตอนเขาใส่เป็นโจ๊กเกอร์ นั่นเองนะครับผมแล้วก็ถุงก๊อบแก๊ป ถุงก๊อบแก๊ปนั่นเองนะครับ นี่ครับแล้วก็ดูตัวนี้อันนี้นะครับ หัวเหมือนมากครับ เหมือนคนเล่นเป็น โจ๊กเกอร์เลยครับผมวาคินฟินิก เหมือนมากตัวนี้ อันนี้ใส่กลับคืนไป ตรงหัวจริงๆก็จะเป็น ball joint นะธรรมดาไว้ขยับได้แต่ว่ามัน หัวจะหลวมหน่อย หัวจะหลวมหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรครับ ซึ่งแลกมาด้วย ดูดิครับ งานละเอียดมากครับตัวนี้ นี่ครับ สวยมากครับขยับขาได้หมดครับหัวโค้งหัวเข่า แขนยกได้ครับ มือหมุนได้ จะโพสท่าเท่ๆอะไรก็ได้หมดเลยนะครับตัวนี้ สวยมากครับ แล้วเราก็เหมือนจะมีนะครับผมในตัวนี้ก็จะมีเป็น นี่ครับตัวนี้ ปืนนั่นเองนะครับผม ปืน นี่ครับ ถือปืน นะครับในหนังเขาก็จะมีอุ้ยหัวชอบหลุดนะครับ หัวจะไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่นะครับ นี่ในหนังเขาก็จะถือปืนอย่างนี้ด้วย เหมือนจะมีอะไรในกล่องนะเดี๋ยวดูก่อน โอ้โห <laughs> อันนี้ให้ดูอะไรครับตัวนี้ ให้ถ่าย เฮ้ยเฮ้ยหาย ชิบหายแล้ว เมื่อกี้มันคือบุหรี่นะครับบุหรี่ที่แบบว่าตัวละครเขาจะชอบดูดนะครับแต่ตอนนี้ผมทำร่วง โอ้อยู่นี่อยู่นี่ คือแบบ จะละเอียดไปไหนครับดูดิ ดูครับเนี่ย อันนี้มองยากหน่อยอ่ะเนี่ยบุหรี่ ให้บุหรี่มานะครับตัวนี้ คือแบบ งานจะละเอียดไปไหนเดี๋ยววางไว้ตรงนี้ก่อน มีอะไรบ้างเดี๋ยวมันมีอีกแป๊บนึงแป๊บนึง มันเล็ก เดี๋ยวเอาออกไปก่อน แล้วก็ เดี๋ยวก่อนนะครับ มันออกยาก อันนี้ก็จะเป็นมือ เอาไว้เปลี่ยนนั่นเอง นะ จริงก็อาจจะไว้จับปืนนะครับเป็นมือไว้จับปืน อย่างนี้ สวยๆ โอเค แล้วก็ อีกจุดหนึ่งน่าจะเป็น มือเหมือนกันนะ มือจับปืนมือซ้ายมือขวาเนาะ มือซ้ายมือซ้ายมือขวา ยังไม่หมด อันนี้น่าจะเป็นอะไรเนี่ยอ๋อมืออีกแล้ว มือเยอะเหลือเกินนะครับ มือ แต่ก็ไม่มีมือที่ถือได้นะบุหรี่ ให้มาทำไมวะ ไม่เป็นไร ถือว่าโอเคอยู่ ตัวนี้ก็เป็นหน้ากากก็ไม่มีอะไรครับเอาตัวยางรัดที่หัวได้เลย มันจะเป็นยางนะครับรัดไปที่หัว อย่างนี้นะครับแล้วก็จัดทรงผม แต่ผมชอบนะโจ๊กเกอร์เวอร์ชันนี้นะ อันนี้อาจจะมารีวิวช้าหน่อย ข้ามหลายปีเลยเพราะว่า ตัวนี้ไม่ได้เอามารีวิวให้ดูนะครับ ตอนนี้ก็มีภาค2แล้วนะครับผมแล้วก็รายได้ก็ต่ำเตี้ยเรี่ยดินมากนะฮะ แต่ชอบนะครับตัวนี้ชอบชอบ สวย งานละเอียด หน้าเหมือน งานผ้านะครับ รองเท้าสวย มีเสื้อโค้ท ถอดได้ด้วยนะครับ จริงๆถอดน่าจะถอดได้นะ แต่ว่าน่าจะใส่ยาก มี hood ด้วย hood ก็ใส่ได้นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผมตัวนี้ก็ถือว่าเป็นงานที่สวยเลยของค่าย Patriot Patriot นี่เขาก็จะเด่นในเรื่องของความเหมือนสมจริงอะไรประมาณนี้ ราคาอาจจะสูงหน่อย ตอนที่ผม pre ตัวนี้มาแรกๆนะฮะ ราคาอยู่ประมาณ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณเกือบ 2,000 นะ pre-order แต่ตอนนี้ราคาไปเท่าไหร่ไม่รู้ ถ้าเป็นแบบว่า ซื้อณปัจจุบัน เพราะว่ามันเป็นแบบ pre-order นะ ราคาน่าจะสูงอยู่ค่ายนี้ เพราะว่างานเขาค่อนข้างดี โอเค ก็จบการรีวิวแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับจะเป็นตัวอะไรก็เดี๋ยวมาเจอกัน บ๊ายบาย